ของก็เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะตรงปกไหม อันนี้ผมสั่งมา 2 ชิ้นนะครับ นี่นะครับทุกคน ตรงปกนะครับ ไม่จกตาแน่นอน นี่ผมสั่งมา 2 ชิ้น เนี่ยครับทุกคน อันนี้ผมสั่งมา 2 ชิ้นนะครับ ก็ถือว่าตรงปกนะฮะ ก็จะเป็นถังดับเพลิงขนาดมินิ ขนาดมันก็จะประมาณนี้นะครับ มันจะเหมาะกับการติดบริเวณห้องครัวนะครับ หรือบริเวณที่สุ่มเสี่ยงนะ หรือจะติดในรถก็ได้นะครับ จะเอาไว้ในรถก็ได้นะครับทุกคน เอาไว้ในรถเราก็เก็บตามจุดที่เราอยากจะเก็บได้เลยนะครับ และที่สำคัญก็คือมันขนาดเล็กนะครับ เวลาเราเก็บเนี่ยมันจะไม่เกะกะนะครับทุกคน จะเก็บไว้มุมแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะนอนไว้ก็ได้นะครับ มันไม่เกะกะนะครับ ถ้าเป็นถังที่มันใหญ่เกินไปเนี่ยบางทีมันอาจจะเกะกะเกินไปนะครับ แต่ถ้าเป็นขนาดเล็กๆ แบบนี้มันสามารถพกพาได้นะ อยู่ในตะกร้ามันก็จะมีช้อยให้เราเลือกนะครับ เราจะเลือก 1 ชิ้น 2 ชิ้นนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ ถ้าใครที่สนใจถังดับเพลิงขนาดมินิกดที่ตะกร้าได้เลย